ครับ ตอนนี้พวกเราและทีมงานนะครับ ก็ได้มาถึงที่ภูเขาฟาร์มแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาเจ้าของฟาร์มกันนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ภูเขาฟาร์มแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็นั่งอยู่กับท่านร้อยตรีชายแดนสุนนท์ชัยนะครับ หรือท่านปลัดต้นนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็ ว่าจะมา ถามนะครับเรื่อง การประกอบธุรกิจฟาร์มไก่นะครับ หรือภูเขาฟาร์มนะครับ
นะคะสำหรับคำถามแรกอยากถามพี่ต้นว่าทำไมถึงเลือกทำธุรกิจประเภทนี้คะ
เนื่องจากว่ามีข้อจำกัดในเรื่องของ อาชีพที่ทำปัจจุบันก็คือปัจจุบันรับราชการ อาชีพการเลี้ยงสัตว์การทำเกษตรเนี่ยน่าจะ เหมาะแล้วก็เวลาลงตัวกับ อาชีพที่ทำอยู่นะครับโดยทำเป็นอาชีพเสริมนะครับตอนแรกก็เลี้ยงเป็นงานอดิเรกนะครับ แต่ในช่วงหลังนะครับ มันมีการขยายแล้วก็ตลาดเปิดกว้างนะครับตอนนี้ก็เป็นอาชีพเสริมนะครับ
ครับ ไม่ทราบว่า ประเภท สัตว์ที่เลี้ยงนี่มีอะไรบ้างมีกี่ประเภทครับ
จะเน้นการเลี้ยงจะเน้นอยู่สองอย่างนะครับก็คือเน้นในเรื่องของไก่ จะเป็นประเภทไก่นะครับก็คือไก่เนื้อแล้วก็ไก่สวยงามนะครับ
ครับสำหรับในเรื่องพื้นที่ของฟาร์มเนี่ยครับ มีพื้นที่ประมาณเท่าไหร่นะครับที่ทำฟาร์ม
ใช้พื้นที่ สำหรับทำฟาร์มเนี่ยอยู่ประมาณ2ไร่นะครับโดยใช้ร่วมเป็นที่อยู่อาศัย
ครับผม
คืออยู่ในพื้นที่เดียวกันเลยใช่ไหมคะ
แล้ว
ครับผมอยู่ในพื้นที่เดียวกันครับ
ครับแล้วเรื่องระบบการจัดการฟาร์มเนี่ยครับ
ในของการจัดการฟาร์มนะครับก็ ในส่วนของผมเองนะครับก็จะเน้นในเรื่องของ การป้องกันควบคุมโรคนะครับเน้นในเรื่องของการรักษาความสะอาดนะครับรักษาความสะอาดแล้วก็ จะมี แบ่งเป็นโซนๆไปนะครับก็เป็นโซนพ่อของพ่อแม่พันธุ์นะครับแล้วก็โซนอนุบาลแล้วก็ในโซนของสัตว์ป่วยนะครับไก่ป่วยนะครับ
คือจะเน้นในลักษณะคุณภาพมากกว่าการผลิต
ครับผม ใช่ ครับ
แล้วสำหรับเรื่องตลาดรองรับผลผลิตนะคะพี่ต้นมีการจัดการยังไงคะมีการหาตลาดรองรับผลผลิตไหมคะ
ในเรื่องของ การทำเกษตรนะครับก็อย่างที่ผมนำเรียนในเบื้องต้นนะครับก็คือการทำเกษตรนะครับเราจะต้องผลิตโดยดูตลาดนะครับแล้วก็เราจะต้องทำการตลาดไปด้วยนะครับ ในส่วนของการดูตลาดนะครับดูตลาดเราก็จะ จากประสบการณ์ที่เลี้ยงมา 4-5 ปีนะครับ เราจะทราบว่าตลาดต้องการไก่ แบบไหนช่วงอายุไหน นะครับเราจะได้จัดเตรียมแล้วก็ให้มาตรงกับความต้องการของตลาดเพื่อจะไม่มีไก่ค้างอยู่ในฟาร์มนะครับ แล้วก็อีกในส่วนหนึ่งในเรื่องของการ หาตลาดนะครับเรา ใช้สื่อ ทุกวิถีทางนะครับก็จากปากต่อปากแล้วก็ทางสื่ออินเทอร์เน็ตนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็ออกไป ร่วมกิจกรรม งานต่างๆในชุมชนนะครับเช่นงานกาชาดอำเภอนะครับ งานที่มีงานออกร้านนะครับเราก็เข้าไปสนับสนุนนะครับเป็นการทำตลาดอย่างหนึ่งนะครับ
แล้วคร่าวๆในฟาร์มนี้มีไก่ประมาณกี่สายพันธุ์ครับ
ตอนนี้มีอยู่5สายพันธุ์นะครับ
อ๋อ
ครับ
รวมๆทั้งหมดมีสัตว์กี่ตัวคะมีไก่ทั้งหมดกี่
ประมาณกี่ตัว
ตอนนี้ประมาณสัก300นะครับ
ก็ มีการ ซื้อมาขายไปตลอด ประมาณว่าระบายสินค้าได้ตลอดเวลา
การซื้อมาขายไปเนี่ยครับตอนนี้หยุดแล้วฮะเราสามารถผลิตพ่อแม่พันธุ์ได้เองนะครับแล้วเราสามารถส่งพ่อแม่พันธุ์นะครับสนับสนุน ฟาร์มย่อยๆรายอื่นได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราผลิตเพื่อจำหน่ายอย่างเดียวนะครับเรา แต่ว่าในช่วงนี้นะครับหน้าหนาวมันไม่สามารถ การผลิตลูกไก่เพื่อจำหน่ายมันมีความลำบากนะครับก็ผมก็จะเน้นในเรื่องของการขายไข่มีเชื้อนะครับ ตอนนี้ปริมาณการ ส่งไข่มีเชื้อก็จะมีอยู่ทุกวันนะครับ
สำหรับในคำถามต่อไปจะในจุดนี้จะเป็นอาจจะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดสำหรับคนประกอบธุรกิจฟาร์มนะครับก็คือเรื่อง ต้นทุนนะครับ ไม่ทราบว่าต้องใช้ต้นทุนในแต่ละเดือนเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
ต้นเดือนต้นทุนนะครับต้นทุนในเรื่องของส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของค่าอาหารนะครับในส่วนของแรงงานไม่มีนะครับเพราะว่าเราใช้แรงงานในครอบครัวนะครับ ต้นทุนในเรื่องของอาหารเนี่ยก็จะเป็นค่าหัวอาหารนะครับสำหรับ ในช่วงอนุบาลไก่แล้วก็ในช่วงไก่ระยะที่ ขุนก่อนส่งจำหน่ายนะครับ ก็จะโดยเฉลี่ยแล้วก็จะอยู่เดือนหนึ่งประมาณ 6,000 บาทนะครับ
6,000 บาทต่อเดือนนะครับ
ครับผม
แล้วผลตอบแทนจากที่ลงทุนไปถือว่าคุ้มไหมหรือว่าขาดทุนหรือได้กำไรเท่าไหร่ครับแต่ละเดือน
ในช่วงนี้นะครับก็ ในช่วงที่มีไก่ออกนะครับตอนนี้ในช่วงที่มีไก่ออกก็กำไรโดยเฉลี่ยก็ หักค่าอาหารแล้วนะครับก็จะเหลืออยู่ตกอยู่ประมาณ 15,000 ถึง 20,000 บาทต่อเดือนนะครับ
อืม ครับ
อ๋อเคยมีเดือนไหนหรือปีไหนที่แบบขาดทุนไหมคะ
เคยมีครับ สาเหตุที่ขาดทุนก็เนื่องจากว่า เราขาดการวางแผน ในการ เก็บพ่อแม่พันธุ์ ทำให้ ในห่วงที่ เราไม่สามารถส่งไก่ออกขายได้นะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับก็ขาดทุนก็ไม่ถือว่ามากนะครับก็เนื่องจากว่าขาดทุนในเรื่องของระบบจัดการเราไม่สามารถผลิตลูกไก่ไม่สามารถผลิตไข่เพื่อส่งจำหน่ายเนื่องจากว่า เราขายลูกไก่เพลินไปหน่อยนะครับจนไม่ได้เก็บ ไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ
ครับก็คือว่าช่วงแรกๆก็มีปัญหาบ้าง
ช่วง เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับระยะสั้นๆนะครับ
ครับอ๋อ
อ๋อ
ครับผม
ก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งนะครับก็ถือว่าไม่ส่งผลกระทบมากกับฟาร์ม
ครับผม
ครับ
แล้วมีแบบวิธีแก้ปัญหายังไงคะ
นำเข้า พ่อแม่ไก่นะครับเพื่อรักษาตลาดของเราด้วยนะครับเราจะมีกลุ่มลูกค้าที่ เราจะมีในกลุ่มของลูกค้าประจำของเรานะครับเพื่อรักษาฐานลูกค้าตัวนี้นะครับก็บางครั้งก็จำเป็นต้อง มีเครือข่ายกับ ฟาร์มคนที่ทำฟาร์มแบบเดียวกันนะครับเพื่อจะ หาลูกไก่มาส่งนะครับเราอาจจะได้กำไรน้อยน้อยลงนะครับ แต่ก็เราสามารถรักษาลูกค้าไว้ได้นะครับ
แล้วที่พี่ต้นทำกิจการฟาร์มนี่คือเรามีการลงทุนกับเกษตรกรรายย่อยหรือเปล่าคะหรือว่า เราทำคนเดียวหรือยังไงคะ
เคยมีลูกฟาร์มระยะหนึ่งแต่ก็เลิกไปเนื่องจากว่า ลูกฟาร์มเนี่ยไม่สามารถควบคุมคุณภาพได้เหมือนที่เราทำนะครับก็คือลูกไก่ก็อาจจะมีการกลายพันธุ์มี ไข่อาจจะไม่มีเชื้อนะครับก็เลยยุติความสัมพันธ์กับลูกฟาร์มไปนะ
แล้วกิจกรรมในแต่ละวันกิจกรรมของฟาร์มนี่เราทำอะไรบ้างคะ
กิจกรรมนะครับตอนเช้านะหลักๆเลยก็เปลี่ยนน้ำนะครับให้อาหารนะครับเปลี่ยนน้ำให้อาหารตอนเช้าตอนเย็นนะครับถ้า แล้วก็ในส่วนวงรอบของการให้วัคซีนนะครับมันก็จะเป็นวงรอบนะครับ จะเป็นวงรอบที่เราจะทำเป็นประจำอยู่ทุกอาทิตย์นะครับในไก่แต่ละรุ่นนะครับ
ค่ะ แล้วบางปีที่มันมีข่าวแบบไข้หวัดนกหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะพี่ต้นมีแนวทางหรือว่ามีแบบ วิธีป้องกันโรคยังไงคะไม่ให้มันเกิดแบบเนี้ยค่ะ
ที่ผมนำเรียนทีแรกนะครับก็ในเรื่องของการ สุขาภิบาลฟาร์มนะครับในเรื่อง ของการเปลี่ยนน้ำนะครับ ดูภาชนะใส่อาหารนะครับมันก็ช่วยได้ไปเยอะแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราไม่ให้ไก่ชาวบ้านนะครับที่อยู่รอบๆนะครับเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของเรานะครับ
อ๋อ
แล้วก็เราให้วัคซีนนะครับเราให้ยาป้องกันนะครับตามระยะเวลานะครับตลอด ที่ทำฟาร์มมา5ปีนะครับ ก็ยังไม่ประสบปัญหาที่โรคระบาดไก่ในที่นี้เลยนะครับ
อืมก็คือทางฟาร์มเขาเน้นคุณภาพนะครับมากกว่าปริมาณการผลิต
มีการแบบฉีดยาฆ่าเชื้ออะไรแบบนี้ไหมคะ
ครับผมมีฮะมีครับมีฉีดยาฆ่าเชื้อนะครับ ในคอกที่เราเลี้ยงแล้วก็ จะเอาชุดใหม่ลงนะครับเราก็จะฆ่าเชื้อก่อนทุกครั้งนะครับ
อ๋อ ก็มีการกักโรค
ครับ
ด้วยในตัวนะครับ
ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในเรื่องนี้
ครับผม
ครับสำหรับในเรื่องของกฎกติกานะครับหรือว่าข้อบังคับสำหรับลูกค้าที่มาดูงานในฟาร์มหรือว่ามาเลือกซื้อไก่นะครับมีกฎหรือข้อปฏิบัติที่บังคับอย่าง
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของคอกพ่อแม่พันธุ์นะครับแล้วก็ในส่วนของโซนอนุบาลลูกไก่นะครับก็ เราจะไม่ให้ลูกค้าเข้าไปนะครับ นอกจากนั้นนะครับในพื้นที่2ไร่นะครับก็ลูกค้าสามารถเดินได้นะครับยกเว้นว่าเฉพาะในส่วนที่เป็นคอกไก่เป็นนั่นนะครับเราจะไม่เข้าไปนะครับ
อืม
อ๋อแล้วต้องมีแบบการสวมรองเท้าบูท ฆ่าเชื้ออะไรแบบนี้ก่อนไหมคะ
อ๋อยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
ป้องกันโรค อ๋อค่ะ
ครับ
คือยังเป็นประมาณว่าฟาร์มขนาดเล็กอยู่
ขนาดเล็กอ๋อ
ครับ
เป็น
แต่ก็ยังไม่เคยประสบปัญหาที่แบบ
ไม่ยังไม่เคยครับ
มีโรคมีอะไรแบบ
ยังถามในจุดที่ว่าการก่อตั้งฟาร์มเนี่ยครับเริ่มแรกที่มาเป็นฟาร์มได้เนี่ยมีไก่สักประมาณกี่ตัว
ความรู้สึกวันแรก
เริ่มจากไก่สี่ตัวครับ
อ๋อ
เริ่มจากไก่สี่ตัวก็คือ
เป็น เป็น
ไปรับไก่ดำภูพานมาจากศูนย์พัฒนา
อ๋อ
ภูพานนะครับ หนึ่งชุดนะครับหนึ่งชุดก็จะให้ตัวผู้มาหนึ่งตัวตัวเมียมาสามตัวนะครับมาเริ่มเลี้ยงนะครับ
แล้วอนาคตพี่ต้นมี แบบว่าคิดว่าแบบจะมีการขยายกิจการฟาร์มอะไรแบบนี้ไหมคะ
มีความคิดนะครับว่า อาจจะ เปลี่ยนแนวนะครับก็คือจะหันจากการเลี้ยงไก่พวกไก่เนื้อนะครับ ก็จะหันมาเลี้ยงไก่สวยงามนะครับเนื่องจากว่ามันให้ผลตอบแทนมันคุ้มค่ากว่านะครับ
อืมแล้วการที่เราจะระบายไก่เราออกเราต้องเลี้ยงประมาณกี่สัปดาห์หรือกี่วันคะเราถึงจะแบบขายออกให้ลูกค้าอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ที่ฟาร์มนะครับเราเริ่มขาย ผลิตภัณฑ์ของฟาร์มเนี่ยขายตั้งแต่เป็นไข่นะครับขายตั้งแต่เป็นไข่ นะครับ เท่าที่ผ่านมานะครับยังไม่มี ปัญหาในเรื่องของไก่ค้างในฟาร์มนะครับเนื่องจากว่า ของเราเนี่ยจะมียอดจองนะครับเราผลิตตามที่จองนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
ต้องมีการสั่งจองก่อน
คือมีผลิตตามออเดอร์ลูกของลูกค้าประมาณนั้น
ครับผม ผลิตตามออเดอร์ มันก็จะมีเหลือๆบ้างนะครับเหลือๆบ้างเราก็ผลิตแต่ส่วนใหญ่ ลูกไก่ที่เราผลิตได้นะครับ มันจะมีคนจองไว้อยู่แล้วนะครับ
อืม ก็คือไม่มีสินค้าค้างสต็อกนะครับถ้าในเชิงธุรกิจนะครับ
แล้วพี่ต้นคิดว่าฟาร์มของเราหรือสินค้าของเรามีข้อดีหรือจุดเด่นตรงไหนคะที่ทำให้ลูกค้ามั่นใจในสินค้าของเราอะค่ะ
การทำเกษตรนะครับ คนเลี้ยงไก่นะครับมีเยอะแยะนะครับแต่ว่าคนที่ขายได้นะมีไม่กี่คนนะครับ ก็คือสิ่งแรกนะครับก็คือในเรื่องของความน่าเชื่อถือของฟาร์มนะครับก็คือความน่าเชื่อถือฟาร์มแล้วก็พ่อแม่ไก่นะครับความจริงใจความซื่อสัตย์นะครับ
ก็อีกอย่างที่สำคัญก็คือที่พี่ต้นได้ เรียนมาตั้งแต่ตอนแรกก็คือคุณภาพของไก่แต่ละตัวนะครับ คือไม่มีโรคนะครับ ก็คือว่าที่ฟาร์มปลอดโรคนะครับ
แล้วแบบเรามีแบบว่า ออกไปให้ความรู้กับเกษตรกรอะไรแบบนี้ไหมคะหรือเราแค่แบบผลิตแล้วก็ขายอะไรแบบนี้
ตรงนี้จะเป็นจุดถ่ายทอด เป็นจุดถ่ายทอดก็คือให้เกษตรกรนะครับเข้าหมุนเวียนกันเข้ามาดูงานนะครับดูงาน ในลักษณะของว่าการเลี้ยงไก่เนี่ยไม่จำเป็นต้องจะต้องเป็นฟาร์มที่ จะต้องใหญ่โตนะครับแต่ก็ สามารถใช้พื้นที่หลังบ้านนะครับก็สามารถทำรายได้ได้นะครับ
ค่ะ นานไหมคะกว่าจะมาถึงจุดนี้ กว่าจะอยู่ตัวกว่าเราจะได้มาถึงวันเนี้ย
เป็นคำถามที่ผมนั่งแล้วก็คิดว่าอยากจะให้น้องๆถามนะครับว่านานไหมนะครับ มันใช้เวลานานนะครับนานกว่า คนในวงการไก่ดำนะครับเขาจะรู้ประหลัดต้นนะครับเลี้ยงไก่ดำนะครับกว่าเขาจะไว้ใจเขาจะเชื่อใจเรานะครับ ใช้เวลาให้เป็นให้เขายอมรับนะครับเราใช้เวลาอยู่ 3-4 ปีเลยนะครับ
ครับ
เพิ่ง ขายได้แล้วก็มีรายได้จากตรงนี้นะครับ ก็เมื่อสัก2 ปีที่ผ่านมานี่
ครับสุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้ท่านพี่ต้นนะครับพาเดินเยี่ยมชมฟาร์มนะครับ ว่ามีส่วนใดบ้างนะครับ ก็คือ อยากให้พาชมส่วนต่างๆของฟาร์มครับ
ฉันเกิดมาเป็นไก่ โดนคนเลี้ยงเอาไว้ วันวันไม่ต้องทำอะไร แค่กินแล้วออกไข่ ปักกระตองปักปักปักปองปัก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 กระตอง ปอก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 โดนขังอยู่ในคอกเล็กๆ สี่เหลี่ยม ขยับไม่ได้หันซ้ายหันขวาได้แต่เฝ้าเตรียมจิกข้าวจิกน้ำที่คอยเลื่อนมา เรื่อยๆเรียงเรียงเบ่งไข่คลอดลูกรอวันจะคอย ถูกนำไปขึ้นเคียงปอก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 กระตองปอกปอกปอกปองปอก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 กระตองปอกปอกปอกปองถ้าหมดหน้าที่ของฉันลง ฉันก็คงต้องออกตรง
สำหรับภารกิจของเราในวันนี้ก็ได้สำเร็จลุล่วงไปแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่าน ว่าที่ร้อยตรีชายแดนสุนนท์ชัยนะครับ ขอขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ
ครับ แล้วต่อไปเราก็จะเดินทางกลับมอบนนะครับ ณัฐพลรายงานอภิศักดิ์ถ่ายภาพขอบคุณครับ